ไรแดงทุเรียนหน้าตาเป็นยังไง แล้วอาการของต้นทุเรียนที่โดนไรแดงระบาดจะมีลักษณะยังไง มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ ไรแดงทุเรียนนะครับก็เป็นศัตรูพืชทุเรียนชนิดหนึ่งนะครับ ไรนะครับก็คือแมงมุมชนิดหนึ่งนะครับ อยู่ในตระกูลแมงมุมนะครับ ไรแดงทุเรียนนะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับอ่ะนี่ครับต้นที่โดนไรแดงทุเรียนลงนะครับผมใบก็จะเป็นเนี่ยครับเป็นด่างๆนะครับ ดูไปดูดูถ้าดูเผินๆนะครับ เหมือนการขาดธาตุอาหารนะครับ แต่ว่าเราทำการนะครับซูมเข้าไปนะครับที่ใบที่มันเป็นด่างๆนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับครับซูมเข้าไปนะครับนี่ครับจะสังเกตนะครับ เห็นตัวนะครับนี่ครับแดงๆนะครับ เดินนะครับผมอยู่นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ตัวขาวๆนี่น่าจะเป็นไข่เขานะครับผมเดินกันให้เต็มเลยนะครับนี่ครับยังมีชีวิตนะครับยังไม่ตายนะครับ เดินกันนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆอีกทีนึงเพียบนะคือตัวเขาเล็กมากมองแทบไม่เห็นเลย ถ้าเกิดไม่ซูมเข้าไปก็คือเราก็ไม่รู้เนี่ยตัวนี้แดงๆดำๆนี่นะครับตัวสีแดงๆนะครับก็คือไรแดงออกลูกออกหลานออกไข่นะครับแล้วแพร่ระบาดเร็วมากนะครับถ้าไม่ดูแลป้องกันนะครับก็คือจะเป็นทั้งต้นอย่างนี้เลยนะครับดูนะครับนี่ครับใบนี้ก็เป็นนะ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 ครับเป็นทั้งต้นนะครับไม่รอดไม่รอดสักใบเดียวเลยนะครับเป็นหมดเลยนี่ครับใบอ่อนก็เป็นนะครับเริ่มเป็นแล้วเนี่ยนะครับนี่นี่ครับโอ้โหซูมเข้าไปก็คือเจอเลยเห็นไหมโอ้โหนะครับสนุกสนานเฮฮาเลยครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับเต็มเลยอือหือเนี่ยครับเยอะเลยนะครับเยอะมากนะครับเยอะมากนะครับโอ้โห อันนี้เห็นชัดเลยครับอันนี้เห็นชัดเลย นะครับเหมือนเห็บเหมือนหมัดเลยนะนะครับคล้ายๆนะครับก็เป็น ดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับก็คือเห็นไหมครับใบเนี่ยใบเนี่ยมันไม่ได้กัดขาดไม่แหว่งไม่ได้ขาดไม่เหมือนหนอนใช่ไหมหนอนมันจะกัดใบแหว่งหายไปแต่เนี่ยครับใบปกติทุกอย่างใบครบถ้วนทุกอย่างเลยนะแต่ว่าแค่ใบของพืชทุเรียนเนี่ยมันเปลี่ยนสีไปนะครับมันแทนที่จะเป็นสีเขียวนะครับเดี๋ยวเอาใบใบสมบูรณ์เทียบกันให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเสียสละใบหนึ่งครับต้นนี้นะครับหนึ่งใบนะครับมาเทียบกันอันนี้คือใบที่ไม่มีไรแดงนะครับกับอันนี้คือใบที่มีไรแดงนะครับเห็นไหม ต่างกันชัดเจนนะครับโอ้โห เนี่ยครับชัดเจนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าขาดธาตุอาหารนะนะครับก่อนที่จะคิดว่าขาดขาดธาตุอาหารให้เราซูมเข้าไปก่อนซูมเข้าไปก่อนนะครับซูมเข้าไปเนี่ยอย่างเงี้ยครับถ้าเจอตัวนะครับเจอตัวเดินๆอย่างเงี้ยก็คือไรแดงนะตอนแรกที่เจอก็คือมันเป็นขาวๆมองไม่เห็นตัวนะเจอเป็นไข่ก่อนไข่ขาวๆอย่างเงี้ยนะครับไข่ขาวๆอย่างเงี้ยไม่เห็นตัวแต่พอสักพักเริ่มเห็นตัวแล้วนะครับแสดงว่ามันฟักไข่ออกมานะอันนี้ก็เป็นไรแดงพืชทุเรียนนะครับก็ถ่ายเก็บไว้นะครับเผื่อใครที่เป็นใครที่เจอนะครับก็ป้องกันไว้อย่าให้สายเกินไปนะนะครับเป็นทั้งต้นอย่างนี้ก็ลำบากเลยอันนี้ก็คือต้น ไรแดงนะครับดูไกลก็ยังสวยอยู่เลยนะแต่จริงๆคือไรแดงเต็มไปหมดเลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมติดตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีครับ